สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ อากาศร้อนๆแบบนี้อาจจะชักพาโรคต่างๆเข้ามาหาตัวเราได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนี้อิฟจะพาไปรู้จักกับ แปด โรคที่มักจะมาในหน้าร้อนกันค่ะ อาหารเป็นพิษเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ตกค้างในอาหารไม่สะอาด อาหารสุกๆดิบๆ หรือบูดเสีย ท้องเสีย อย่างอาหารที่ปรุงด้วยกะทิ ขนมจีน อาหารทะเลสดๆ อาหารสุกๆดิบๆ อาหารเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหาร อหิวาตกโรค เกิดจากการที่เรากินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป ทำให้ท้องเสียอย่างรุนแรง ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน โรคที่สี่ก็คือไวรัสตับอักเสบ เอ ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยผ่านการปนเปื้อนของน้ำ น้ำแข็ง หรือแม้กระทั่งผลไม้ และอาหารที่สุกๆดิบๆไข้ไทฟอยด์ค่ะ เราอาจจะไปบังเอิญทานอะไรที่ปนเปื้อนเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม โรคลมแดด หรือว่า heat stroke เกิดจากการที่อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ไม่สะดวก ร้อนอบอ้าวถึงขนาดร่างกายเสียน้ำอย่างรวดเร็ว จนเกิดความร้อนสะสมสูง โรคผดผื่น เนื่องจากอากาศร้อนจะทำให้เหงื่อไหลคลายย้อย ซึ่งก่อให้เกิดอาการอักเสบที่รูขุมขน ก็จะเกิดเป็นผดผื่นเม็ดเล็กๆแดงๆ กระฝ้า รวมทั้งผิวไหม้แดด อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นระวังผิวไหม้แดดและลอกกันหน่อย ซึ่งการป้องกันไม่ให้ผิวไหม้แดด ก็มีตั้งแต่การใส่เสื้อผ้าแขนยาวป้องกันแดด และทาครีมกันแดด รวมถึงใส่หมวกหรือว่ากางร่มด้วยนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และสามารถพูดคุยและทำกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว วันนี้สวัสดีค่ะ